เขียน journal มานานแล้ว แต่รู้สึกว่ายังไม่สำเร็จสักทีนึงครูอยากให้คุณลองตรวจสอบความเชื่อของคุณก่อนค่ะว่าคุณมีความเชื่อที่ถูกต้องหรือไม่ค่ะ แปลว่าอะไรคะ หลายคนมักจะจำกัดข้อจำกัดของตัวเองจำกัดความเชื่อของตัวเองโดยการบอกว่าเฮ้ยสิ่งนี้มันเป็นไปไม่ได้หรอก คนเราไม่สามารถเปลี่ยนได้ หรือว่าฟ้ามันถูกกำหนดลิขิตมาแล้วว่าชีวิตคุณจะต้องเป็นแบบนี้ ความจริงคือไม่ค่ะไม่ใช่ ฟ้าไม่ได้กำหนดให้คุณเป็นคนยังไง แต่ว่าตัวคุณเป็นคนกำหนดโชคชะตา เป็นคนกำหนดทุกสิ่งทุกอย่างกำหนดผลลัพธ์ในชีวิตของตัวคุณเอง ดังนั้นวันนี้คุณลองตรวจสอบความเชื่อของคุณก่อนว่า คุณมีความเชื่อที่มีข้อจำกัดอยู่หรือเปล่า คุณมีความเชื่อว่าคุณยังโทษโชคชะตา โทษดินฟ้าอากาศ โทษคนอื่น ยกเว้นโทษตัวเองอยู่หรือเปล่า ถ้าเมื่อไรก็ตามที่คุณโทษคนอื่น โทษโชค โทษดวง มันจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยมันไม่สำเร็จได้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะจดบันทึกไปแค่ไหน แต่ว่าถ้าคุณยังมี mindset วิธีคิดที่มันไม่ถูกต้องค่ะ คุณไม่สามารถที่จะจดบันทึก bullet journal แล้วทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นได้ นี่คือ key ดังนั้นวันนี้ใครบอกว่าจดบันทึกแล้วชีวิตยังไม่ไปถึงไหนเลย ลองตรวจสอบความเชื่อของคุณดูก่อนว่าคุณมี mindset ที่ถูกต้องแล้วหรือยังนะคะ และใครชอบ อี พี นี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครูเนยได้เลยที่เพจ Passion to Win นะคะ